บริษัทตอสยามคอมเมอร์เชียลจำกัดผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายยางรถยนต์โตโยไทย นิโตไทย และคึมโฮไทยในประเทศไทย และศูนย์บริการยางรถยนต์ครบวงจรกริป โดยคุณอภิชัยตั้งวงศิริ กรรมการผู้จัดการ จัดงานแถลงข่าวทิศทางการดำเนินธุรกิจและแผนการตลาดของบริษัท ภายใต้คอนเซปต์ตอสยาม Shift to the Future